ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับ สวนชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับ ตอนนี้ ก็อยู่ในช่วงของการตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งแล้วก็ทำความสะอาดโคนต้นนะครับ เพื่อที่จะได้ทำ เตรียมในการที่จะ ใส่ปุ๋ย เพื่อที่จะ รอในช่วงทำของ ฤดู ทวายนะครับทำนอกฤดูนะครับ เราก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับ รวมถึงการทำความสะอาดโคน นะครับ จะเห็นว่าเรา คาดใบ ออกจากโคนเตียนเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใส่ปุ๋ยนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยว ผมจะอัปเดตนะครับ ในส่วนของการทำ ชมพู่นอกฤดูมาให้ผู้ที่สนใจได้ ได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม